ไปดูข่าวฝากประชาสัมพันธ์กันบ้างนะครับ ขอเชิญชวนองค์กรหน่วยงานและประชาชนทั่วไปนะครับ ร่วมส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือกสตรีบุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่น เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมเนื่องในวันสตรีสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบหก สาขา เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลนะครับ โดยเริ่มส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ก็ขอเชิญชวนอีกหนึ่งผลงานนะครับก็คือร่วมส่งผลงานเข้าร่วมคัดเลือกสตรีบุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่นด้านสื่อมวลชนและสื่อสารมวลชนดีเด่นด้านคุ้มครองสิทธิและการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเริ่มส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมขอไปครับถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสามารถส่งเอกสารนะครับโดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยครับ